ใช่แล้วค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ วงการละครกันบ้างกับผู้จัดมือใหม่ค่ะ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ กับคุณหนิงปณิตานั่นเอง ล่าสุดจะพาเข้ากองมนรักเพลงผีบอก มีใครแสดงบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ เข้ากองละครมนรักเพลงผีบอกค่ะของสองผู้จัดมือใหม่อย่างหนิงปณิตาและนีโน่เมทินีนะคะ ก็มีแต่เรื่องสนุกสนุกค่ะ เพราะว่าเป็นละครเพลง แต่ในความสนุกก็มีความเครียดอยู่บ้างนะคะ เมื่อการถ่ายทำล่าช้าเกินกว่าที่กำหนด เพราะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอวรุฒที่ประสบอุบัติเหตุแบบเฉียดตายนะคะ หรือว่าพระเอกอย่างแม็กวิรคณิตที่ลื่นล้มจนขาหัก การถ่ายทำจึงต้องเลื่อนออกไปค่ะ แต่ถ้าถามถึงปัจจุบันนี้บอกเลยว่าถ่ายทำไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แถมเสื้อผ้าหน้าผมก็จัดเต็มไม่กลัวงบบานปลายเพราะอยากให้ทุกคนถูกใจค่ะ
จริงๆจะดูเองแทบแทบแทบทุกวันที่มีการถ่ายอยู่แล้วค่ะก็สนุกดีเป็นอีกงานหนึ่งที่ที่ท้าทายดีมันละเอียดอ่อนเพราะมันต้องบริหารกับคนแล้วก็ถือเป็นละครเรื่องแรกที่ที่ที่หนิงกับพี่โน่เนี่ยได้มีโอกาสทำทำเรียกว่าเป็นของบริษัทตัวเองเต็มเต็มเรื่องแรกกดดันกดดันแน่นอนค่ะกลัวว่ากลัวว่าจะถูกใจใจใจคนดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็เต็มที่กับทุกฉากกับกับกับทุกทุกซีนแล้วก็ทุกนักทุกกับนักแสดงทุกคนนะคะโดยละครเองมันเป็นละครเพลงเพลงก็จะถูกแต่งขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็ศิลปินจะมีคือทุกคนที่เล่นในเรื่องต้องร้องเพลงได้หมดคือเราต้องคัดคนที่ร้องเพลงได้ทั้งหมดและทุกอย่างมันจะมีการสอดแทรกเพลงเข้าไปมันก็เลยมันก็เลยต้องต้องดูโดยรายละเอียดโดย detail เสื้อผ้าหน้าผมด้วยแล้วต้องให้ทำออกมาเป็น comedy อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตัวแสดงเวลาเข้าฉากกันทีอย่างเงี้ยแทบทุกฉากเยอะมากมันก็ต้องคุมคนเยอะๆมันก็ ก็ก็สนุกดีค่ะ <laughs> บานค่ะบานเยอะเลยค่ะบานเยอะเลยแต่สำหรับไอ้เรื่องงบเนี่ยคือหนิงกับพี่โน่เนี่ยจะเป็นคนที่จริงๆมาเจอกันแล้วค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงตรงที่ ที่แบบเอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่อะไรเงี้ยอย่าไปคิดว่ามันจะกำไรหรืออะไรยังไงควักเนื้อก็ต้องทำให้มันดีที่สุดเพื่องานของเราอะไรเงี้ยเราก็อยากพิสูจน์ให้คนเห็นว่า ไม่ใช่ว่าเราอยู่แค่เบื้องหน้าอย่างเดียวได้เบื้องหลังเราก็ทำได้เหมือนกันเราก็ต้องทุ่มสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จบแล้วค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ภายในกองละครวันนี้ผู้จัดคนสวยหนิงปณิตาและนักแสดงทุกคนต่างร่วมมือเซอร์ไพรส์วันเกิดพระเอกของเรื่องอย่างแม็กวิรคณิตค่ะ ที่มีวันคล้ายวันเกิดวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งเหล่าแฟนคลับและบรรดาแม่ยกเนี่ยก็มาร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วย งานนี้นะคะแม็กก็เลยถือโอกาสชวนแฟนคลับไปทำบุญวันเกิดด้วยกัน ส่วนของขวัญที่อยากได้ที่สุดนะคะ เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังคิดไม่ออกค่ะยังไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
ใช่ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากได้อะไรไงถ้าได้เดี๋ยวจะบอกนะ จริง ๆ แล้วมันก็ เรื่อยๆแหละ ก็ น่ารักน่ารักอย่างเงี้ยดีแล้ว ก็เชิญชวนนะครับ ถ้าพี่ๆว่างกันไป ไปวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ที่ ศูนย์สถานสงเคราะห์เด็กพิการซ้ำซ้อนที่ที่ซอยนวลจันทร์ตรงตรงรามอินทราอันนี้ก็คือจะตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยคือเราจะเอาของเล่นเอาขนมใครมีอะไรเนี่ยคือเอามาให้น้องเขาได้เลย พอหกโมงปุ๊บเราจะ move มามีปาร์ตี้ที่ที่คาราโอเกะซิตี้มาเลยครับฟรีทุกอย่างมาได้เลย
ถึงปากจะบอกว่ายังไม่อยากได้ของขวัญอะไรนะคะ แต่เชื่อได้เลยค่ะว่าหวานใจอย่างปุยฝ้ายเนี่ยคงกำลังเลือกของขวัญแทนใจที่ดีที่สุดไว้ให้แล้วล่ะค่ะ
โอเคนะคะ
Happy Birthday นะคะน้องแม็ก
ใช่ค่ะดีจังเลยค่ะวันเกิดเราเนาะเราก็ไปร่วมแบ่งความสุขให้กับเด็กๆด้วย
ถูกต้องน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมานะคะกับ Soul Insight นะคะวันนี้มีประเด็นดราม่าอีกแล้วนะคะในเรื่องของการ Copy เอ็ม วี ค่ะของสาวๆ
อืม
Red Velvet และ บี วัน เอ โฟร์ ค่ะ